สวัสดีค่ะ หมอดาวแพทย์หญิงฉัตรดาวจางวังกร หมอจบจากคณะแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และปัจจุบันนะคะ หมอเป็นผู้เชี่ยวชาญ สาขาเวชศาสตร์ครอบครัวค่ะ และเป็นแพทย์วิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ Anti-Aging and Regenerative Medicine ค่ะ สำหรับการดูแลรูปร่าง ไม่ใช่แค่การดูตัวเลขบนตาชั่งนะคะ สาวๆ หนุ่มๆ หลายท่านค่ะ อยากจะลดน้ำหนักนะคะ เพื่ออะไรคะ เพื่อที่มีรูปร่างที่ดี แต่อาจจะเข้าใจผิดไปหน่อยนะคะ เพราะว่าการดูแลรูปร่างของพวกเรานั้นนะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องของตัวเลขที่อยู่บนตาชั่งค่ะ แต่มันคือเรื่องของการ fit and firm ของร่างกาย หมายความว่าอย่างไร หมายความว่าร่างกายของเราเนี่ยถ้าจะรูปร่างสวยงามแล้วนะคะ จะต้องมีสัดส่วนของไขมันนะคะ และสัดส่วนของกล้ามเนื้อที่เหมาะสม เน้นต้องลดไขมันและเพิ่มกล้ามเนื้อต่างหาก นี่ต่างหากค่ะ คือเรื่องราวของการดูแลรูปร่างที่ดี แล้วจะทำอย่างไรให้มีรูปร่างที่ดี ฟังทางนี้ให้ดีๆเลยนะคะ การรับประทานอาหารมีส่วนอย่างมากค่ะ การรับประทานอาหารที่เหมาะสมนะคะ ก็คือว่ากลุ่มข้าวแป้งคาร์โบไฮเดรตนั้นนะคะ ใช้วิธีนะคะดูอุ้งมือตัวเองค่ะ หนึ่ง อุ้งมือนะคะ ในมื้อหนึ่งนะคะ รวมไปถึงโปรตีนนะคะ จากสัตว์และพืชค่ะ หนึ่งกำมือ และที่เหลือให้เป็นใยอาหารเป็นผักผลไม้ที่มีรสชาติของน้ำตาล รสชาติหวานที่น้อยที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแอปเปิลฝรั่งชมพู่แก้วมังกรอย่างนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งแนะว่าก็รับประทานประมาณหนึ่งฝ่ามือเนาะ นอกจากอาหารแล้วนะคะ ตัวช่วยก็คืออะไรคะ การออกกำลังกายค่ะ การออกกำลังกายยังไงก็ต้อง burn นะคะ จะบอกว่ากินอย่างเดียวแต่ไม่ burn ไม่ออกกำลังกายได้ไหมคำตอบคือรูปร่างที่ดีจะดีได้ต้องออกกำลังกายด้วย นั่นคือว่าอย่างน้อยค่ะ สาม วันต่อ หนึ่ง สัปดาห์ ครั้งหนึ่งหนึ่งคือ สามสิบ นาที และถ้าจะให้ดีเฉลี่ยแล้วหัวใจต้องเต้น หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาที โอ้โห มีแต่เลข สาม กับ หนึ่ง นะคะ เลขที่ออกไม่ใช่ค่ะ เอาเป็นว่าออกกำลังกายให้ได้ สาม วันต่อ หนึ่ง สัปดาห์นะคะ แล้วก็ สามสิบ นาทีใน หนึ่ง ครั้งนะคะ อย่างน้อยค่ะ และก็หัวใจเต้น หนึ่งร้อยสามสิบ ครั้งต่อนาทีให้เหงื่อออกตลอดนั่นเอง เพื่ออะไรคะ เพื่อให้เรามีการเผาผลาญว่าแล้วพอพูดถึงเรื่องของการเผาผลาญนะคะ ก็มีหลายคนถามมาว่าแล้วมีตัวช่วยในเรื่องของการเผาผลาญไหมนะคะ การที่จะช่วยในการเผาผลาญนั้นนะคะ นอกจากออกกำลังกายค่ะ สารอาหารบางกลุ่มเป็นตัวช่วยสำคัญในเรื่องการเผาผลาญอาหาร ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มที่เป็นชาเขียว หอมใหญ่ พริกส้มองุ่นนะคะ จะมีส่วนนะคะ ในการช่วยเผาผลาญนะคะ เผาผลาญพลังงาน burn ไขมัน นอกจากนี้แล้วยังช่วยควบคุมความอยากอาหารก็คือสารสกัดในกลุ่มนะคะโกโก้ทับทิมเชอรี่ค่ะนอกจากนี้แล้วค่ะยังมีงานวิจัยนะคะว่าหญ้าฝรั่นค่ะและผงกระบองเพชรนะคะก็มีส่วนนะคะในการดูแลน้ำหนักนั่นเองแต่ที่สำคัญค่ะถ้าเราคิดจะรับประทานอาหารกลุ่มเหล่านี้ก็ต้องรับประทานให้เหมาะสมแต่ถ้าอยากจะรับประทานในรูปแบบผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนั้นก็ต้องเลือกสารสกัดที่ดีนะคะปลอดภัยด้วยอีกนิดนึงค่ะสำหรับท่านที่ต้องการโปรตีนนะคะเพราะเรามั่นใจว่าเราเนี่ยไม่สามารถรับประทานอาหารธรรมชาติที่มีโปรตีนได้อย่างครบถ้วนนั้นนะคะทางเลือกหนึ่งของท่านก็คือโปรตีนสกัดนะคะไม่ว่าจะเป็นโปรตีนจากสัตว์นะคะเวย์โปรตีนก็มีส่วนในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อก็แนะนำค่ะว่าสามารถดูแลได้เช่นเดียวกันนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะถ้าเรารับประทานไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสารอาหารที่ช่วย burn เผาผลาญนะคะไขมันแล้วควบคุมความอยากอาหารดูแลรูปร่างและน้ำหนักแล้วนะคะอย่าลืมค่ะที่สำคัญที่สุดนะคะสารต้านอนุมูลอิสระค่ะเพราะทุกครั้งที่เรานะคะใช้ชีวิตยิ่งถ้าเราออกกำลังกายตั้งใจที่จะควบคุมดูแลน้ำหนักนั้นนะคะจะทำให้เกิดส่วนเกินของอนุมูลอิสระขึ้นมาได้ดังนั้นจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับสารต้านอนุมูลอิสระค่ะสุดท้ายค่ะหมอดาวหวังใจว่าทุกๆท่านจะได้รับความรู้จากคลิปนี้และนำไปปฏิบัติตามเพื่อให้มีรูปร่างที่ดีนะคะจะบอกว่าแบบหมอดาวก็ได้นั่นไงไปแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ